แม่มุกจะได้สว่างแต่ยังจำอังโอย
จ๊อบค่อยๆขยับตัวออกจากอ้อมกอด
ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ
เฮ้ยติดแล้ว
วันนี้เป็นวันเกิดนะคะ เจ้าภาพจงเจริญ แต่เจ้าภาพหลับแล้วนะคะ
ร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ
มาทานเนื้อย่างกันนะคะ
ปากทำไมเนี่ย จ๊อบหันมามองหน้ากันก่อนจะพูดเสียงโดยไม่สนใจผม
อันนี้น้ำจิ้มนะคะ
โอ้ยชัดเลยอ่ะใช่กูว่าใช่ผมงงในท่าทางของพวกมันทั้งสองคนหนักเข้าไปอีก
มานะคะ อากาศเย็นๆ มากินเนื้อย่างกันนะคะ
เปล่าเพื่อนไม่มีอะไรอ่ะกูว่าคืนนี้เรามานอนรวมกันไหมอ่ะก็นอนห้องเดียวกันอยู่แล้วนี่ไม่กูหมายถึงมานอนเตียงใกล้ๆกันอ่ะเฮ้ยกูเห็นด้วยนะเฮ้ยกูไม่เอาอ่ะ
เอา
ห้องก็ตั้งกว้างมันจะมานอนเบียดกันเพื่อ
เอาผัดยาปาง ชุบไป
ผมไม่เข้าใจในอาการของพวกมันทั้งสองคนแถมยังรำคาญด้วยซ้ำเพราะพวกมันมีท่าทางลุกลี้ลุกลนจนผมคิดว่า
เงียโมติมานางเฮ้ยเนาะ
พี่ใจเอาเนื้อใส่ตรงนี้
เอางี้ ถ้าพวกมึงอยากจะนอนเบียดกันก็ตามสบายนะ
อะไรนะ เนื้อ ใส่อะไร
ไหนเอาไหน
ขอไปนอนเตียงตรงหน้าต่างดีกว่าความเย็นดี
อ๋อจะไปเอาไม่ถึง
อันไหน
นอนใกล้ๆกันดีกว่านะ
เอาไหน
เอาเนื้อใส่
กูว่า
เดี๋ยวไม่เอาให้เดี๋ยวไม่เอา
อ๋อ
รำคาญ
ให้แป๊บนึง
หลังจากที่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยผมก็เข้านอนตามปกติ ส่วนไอ้สองคนนั้น
กลัว นี่มันเอาอะไรมากินไม่รู้
เต็มเต็ม
กูนอนแล้วนะปิดไฟด้วยนะพวกมึงอ่ะ
ถุงขยะ
ก็นะจานมาสองอัน
คืนนี้พวกกูตกลงกันแล้วว่าจะไม่ปิดไฟนอนอ่ะทำไมอ่ะ ก็ในขณะที่อันกำลังจะอธิบายหลอดไฟก็กระพริบเหมือนจะดับสองคนนั้นเงยหน้ามองหลอดไฟก่อนจะพูดต่ออย่างตะกุกตะกัก เหมือนหลอดมันจะเสีย กูไม่อยากเปิดปิดบ่อยๆอ่ะ ใช่ใช่
จ้ะ
อ้วนตะเกียบ
จะลุกไปห้องน้ำจะได้มองเห็น
เอาตะเกียบมาด้วย ตะเกียบ พ่อเอาตะเกียบมาด้วย
หน้ามึง
ตะเกียบ ตะเกียบ
สว่างเท่าหลอดไฟหรอกแต่กูแสบตานอนไม่หลับ
ไข่ทุกอย่าง ข้างในละ
แต่พวกกูกลัว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ความมืดอ่ะ ประชาธิปไตยใครว่าไม่ต้องปิดไฟยกมือ
สวัสดีปีใหม่